คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ใน Fishing God นะครับผมในเว็บไซต์ LSM เก้าสิบเก้า นะด้วยเครดิต หนึ่งพันห้าร้อย เครดิตนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเป็นไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ มาระหว่างนี้ผมก็เดี๋ยวเรารอห้องพิเศษผ่านไปก่อนนะครับผมเพราะว่าผมไม่ยิงห้องพิเศษนะครับ โอเคมาลุยเลยครับผม ไปครับ อุ้ยเอ้า เดี๋ยวนะ เอาโหเผลอไปยิงติดเฉยเลยทุกคนแมงกะพรุนไฟฟ้าโอ้โหแม่งยังไม่โผล่มาเลยยิงติดเฉยเลยทุกคนโหฟุกจัดเลยโอเคถือว่าสวยงามอยู่ครับผมมาขอถุงเงินหน่อยเว้ยถุงเงินหน่อยเว้ย มาเป็นสามถุงเงินอ้าวมาครับผมโอเคขอขวาบนแล้วกันนะครับ ได้โอ้โหสิบห้าบาทโหเยอะจัดเลยอันนี้ มา ปูเป็นเลเซอร์ปูเป็นเลเซอร์มาเลยเว้ยมาเลยเว้ย อุ้ยมาครับผมปูเป็นเลเซอร์โอเคสวยอยู่ไปจัดไปครับผม โอ้โหมาน้อยจังอะ โอ้ยนึกว่าจะมาเยอะนะครับผมไม่เป็นไร ไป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 อุ้ยเอาราชาดีกว่าครับผม ราชามาหน่อยราชามาหน่อย เอ้ยร้อยยี่สิบ อะไรอะร้อยยี่สิบอะไรมาเยอะนี้ดิ มาเป็ดห้าดูผมเอ้ยห้าร้อยโอเคเมื่อกี้ขึ้นอยู่แล้วผมห้าร้อยนะ โอเคสวยอยู่ครับเออเออมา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  ขอพวกอีดีขอพวกอีดี อืม ไม่เข้าเลยครับ อ่ะมาขอมังกรทองได้ครับผม โอ้โหมังกรทองก็ไม่เข้าเลย ขอถุงเงินแล้วกันนะขอเปลี่ยนแล้วกันนะครับ โอ้ยถุงเงินมาโอเค ตอนนี้ขอซ้ายบนดูผมได้มาสามสิบอีกแล้วอะไรวะ โอ้ทำไมยิงได้ทำไมเปิดได้แย่อย่างเงี้ยผมมาดูไม่ค่อยดีเลยอะ โอเควิเอาว่าประวานมาผมโอเคสวยงามอยู่ครับ เอาว่ามังกรเออราคามาราคามา เอาว่าได้อยู่ได้อยู่ครับผม อือ จริงๆอยากได้เยอะกว่านี้อีกเนี่ย มาหน่อยมาหน่อยเออมา เออเออได้อยู่ได้อยู่ มาขอเป็นสูงไปลงเป็นแปดไปเลยนะครับ มาเป็นแปดเป็นสูงเลยครับผมตอนนี้ โอ้โหเหลือยี่สิบอะไร อืออย่างแย่ทุกคนตอนนี้คือแบบว่าเริ่มไม่เข้าแล้วนะครับเห็นไหม อะไรผมปรับเป็นสูงไปหรอมันก็เลยไม่เข้าให้อ่ะทุเรศไปเปล่า มันควรจะมีโอกาสเท่ากันดีไม่ใช่แบบว่าโอกาสคนที่แบบเป็นสูงกว่าได้มาได้น้อยกว่าอย่างเงี้ยเกินไป มาผมเงินครับผมรอบนี้ผมขอซ้ายบนเหมือนเดิมนะครับได้มาที่อุ้ยหนึ่งพันหกร้อยครับผมโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้กำไรของเรามาแล้วนะผมอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับโอเคอย่างนี้สวยงามอยู่ครับผมมาขอลดเบ็ดยิงหน่อยนะครับ โอ้ยแม่งเอ้ยอย่างแย่ทุกคน โอเคแต่ตอนนี้ถามว่าโอเคไหมนะกำไรห้าร้อยนะผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่อะ ขอเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้ว มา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  โอ้ไม่ค่อยขึ้นเลยว่ะทุกคนดูดิ โอเคเออได้อยู่ทุกคน มาตอนนี้กำไรของเรานะผมอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะเพราะว่าเครดิต หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยคือผมเติมมากะยิงยาวๆจนกว่าจะได้กำไรดีๆนะครับผมซึ่งตอนเนี้ยผมก็มองว่ากำไรเจ็ดร้อยเนี่ยมันก็พอสมควรแล้วนะครับผมก็คือแบบ แรงงานนะเออทำงานแรกไอ้ขั้นต่ำอ่ะสองวันได้นะครับผมยิงได้ไม่ถึงห้านาทีเนี่ยได้เงินแรงงานขั้นต่ำได้ถึงสองวันนะซึ่งส่วนตัวผมผมมองว่า ก็โอเคแล้วนะครับผมงั้นผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันเนาะ ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด subscribe นะครับผมนี่อย่าลืมกดไลค์นะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ